ผมยืนตะลึง
ใครล่ะใคร
แทบจะล้ม
โอ้น้องกูมาลายมึง
คนบ้าเพคะ
นี่นึกไม่ถึง แม่ลั่นทม
ทำไม
ฉันนึกไม่ถึง แม่ลั่นทม
เสือกหนีมันมาเนี่ย
เป็นไงบ้าง
พระอืด
สบายดีจ้ะ
พระอมสุดจะเอ่ย
แพ้ท้องไงพระอืดพระอมอ่ะ
เธอจากกับเรา ไม่เท่าไหร่
ทำไม
ก็ไปหา คนไกลเข้ามากอด
ขอตักกูบอกมึงแล้ว
ถ้ารอยังเล่า เอาตัวรอด
โอ้โห กระจกส่องบ้างไหมนะบานใหญ่เบ้อเร่อเขาเอามาให้เนี่ย
สองแล้วมันตกลงมา
อย่างน้อยหน้าฉันก็ไม่ติดหนวดอะแสดงว่ายังหนุ่มอยู่
อะไร เน่ฉันจะบอกอะไรให้หนวดเยอะอย่างเงี้ยเร้าใจดี
โอ้ชอบคนมีหนวด
ฉันชอบ
ชอบชอบซอกหูเหรอจ๊ะ
เป็นอะไรหรือเปล่าเบค
ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร
ว่าไงยะ
พอห่างจากเรา ไม่เท่าไหร่ ก็ถูกคนไกลเข้ามาเกี่ยว
ทำไม
ใจเธอเด็ดเดี่ยว ช่างน่าเสียดายดูลือ
ใจไหมคะ
จ้ะ
ฉันไม่อายอกเอ่ย ลั่นทมยังสาว ยังแซ่ กับเปลือกคนแก่เข้ามาเกย
อ้าวตายแล้ว
เออคนแก่เล้าใจ
คำก็แก่สองคำก็แก่
กูบอกแล้วอย่าหนีน้องกูมา
แก่ยังกูน่ะสองเจโบนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
ชอบเปลี่ยนรสนิยมอย่างลั่นทม
แม่
ใคร
ช่าง
ใครเนี่ย
ปากดี ที่พูดมาได้
หรือไม่จริงอ่ะ
แม่ช่างปากดี ที่พูดมาได้ นี่เขาเป็นกิ๊กใหม่ยามามิล
โอ้กูบอกแล้วกูบอกแล้ว
รู้เปล่า
เห็นไหมเห็นไหม โอ้ได้กิ๊กใหม่เลย
ถึง เขาจะแก่
อืม
แต่หน้ากิน หม่อมฉันร้องไปตามเรื่องเพคะ
เอาเอาเอาเลยจ้ะเอาเลยจ้ะ
เฮ้ยจะเฮ้ยจะร้องแก่มากเว้ยมันกระเทือนกู
เอาเลยจ้ะเอาเลยจ้ะ
มันกระเทือนกูเลย
แม่ ช่างปากดีที่พูดมาได้ นี่เขาคือกิ๊กใหม่ยามามิล
โอ้โมโหโมโห
ถึงเขา
เดินเป็นยักษ์เลย
จะแก่ แต่หน้ากินมันช่างหวานลิ้นสุดเฉลย
ขอชอบคนแก่
ถึง เขาจะแก่แต่ก็ไม่ไกล กินแล้วอร่อย
โอ้ลูกคอดีด้วย
จังเลย
โอ้กูบอกแล้ว มึงมาทิ้งน้องกูกูบอกแล้ว เห็นไหม โอ้ยโมโหมันโมโหมัน
ขาอ่อนเลยกูขาอ่อนเลย
เป็น
ว่าไงยะ
โอ้ ย
ไอ้บอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะเอ๊ะ
อีตัวนั้นไม่ร้องไม่พูดเสือกยืนบังพัดลมอีก กูถึงว่าร้อนจัง
ตัวเอง
โอ้โหมีผัวแก่ด้วย
อย่าไปฟังเขานะ
ไอ้บอยโชคดี มี เมียเด็ก
สิบแปดเองสิบแปดเองพี่
หุ่นเธอก็ยังแซ่บสู้ซ่า
อ่ะแน่นอน
เมื่อคืนจัดให้ ตั้งห้า
โอ้โห
โอ้โห
คนแก่ๆนะมึงจัดห้าเลย
โอ้โห
ตัวเอง เมื่อคืนเขาว่ามันน้อยไปอ่ะห้ามันไม่สะใจคืนนี้ขอหกนะ
เอา
เดี๋ยวไอ้ห้าเนี่ยห้าทีหรือห้านาที มึงพูดให้ชัด
เปล่า
ตัวเอง
มีมีคนเขาเคยเล่าให้ฟังว่าห้านาที
ตัวเองตัวเองแก้ข่าวไปสิ
ถ้าห้า ถ้าห้านาทีแล้วไม่ใช่กูได้เอแล้ว
สงสัยได้ลุกมาเยี่ยวห้าที
ตัวเองบอกเขาไปเลยห้าชั่วโมง
ไอ้บอยโชคดี มีเมียเด็ก
อ่ะแน่นอน
หุ่นเธอก็ยังเซ็กสู้ซ่า
โอ้น้องโกยสู้ตายจริง
เมื่อคืนจัดให้ไปตั้งห้า
โอ้ห้า
ชิขายังอ่อนล้าสุดเจย
โอ้มันน่ามันน่ารัก
เมื่อคืนจัดให้ พี่ยังไม่พอ คืนนี้พี่ขอ มันเคย
จัดไปจัดไป
โอ้มันจัดมากนะมึง
ตัวเอง
มึงหนุ่มๆมึงจัดไม่ถึง
จ๋า
เมื่อคืนว่าหนักแล้วคืนนี้หนักกว่าเก่าอีกนะ
วันนี้เดี๋ยวพี่วันนี้พี่จัดให้จังๆเนี่ยเดี๋ยววันนี้แมวตะกายตึกไปเลยจ้า
สงสัยมันโดบยาวเว้ย โอ้กระเทิบขาหลังด้วย
ไม่ได้กระทืบขาหน้า
ตัวเอา
ตัวเอง
ตัวเองอย่าไปสนใจปากหมูปากที่ไหนนะ
จ๋า จ้า
ว่ายังไง เอิงเอยแม่ตัวดีชะเออเออ
เอ อ ร้องให้รักกูด้วยเออ
เออเอย หน้ามีไอ เออเอย ได้แค่นี้
แน่จริงมึงร้องต่อมาสิเออ